สบายดีจ้า One Day On Ly Channel มาอีกแล้ว ดนแล้วจ้าบ่ได้เจอกัน เพราะว่าโควิดระบาดบ่ได้ไปไสแล้วก็บ่ได้ออกนอกบ้านบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยัง มามื้อนี้สิพาทัวร์หน้าบ้านและหลังบ้านเนาะ ว่าช่วงโควิดอยู่อเมริกานี่เป็นแนวใดบ้านเมืองมิดจีรี ไปค่ะ ไปหน้าบ้านกัน นี่คือหน้าบ้านเนาะบ่เห็นคนบ่มีไผจักคนอันนั้นก็เป็นรถลูกชายจอดอยู่หน้าบ้านเมื่อเพิ่นมีรถสองคัน เพิ่นขับไปการคันหนึ่งเนาะค่ะจั่งซี้แหละ บ้านเมืองบ่เห็นผู้เห็นคนหยัง มิดจีรีไผก็อยู่ในบ้านในเรือนบ่มีไผออกมา เบิ่งเด้อค่ะนี่ไผก็ย้านโควิดระบาดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้แฮ่งมีสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นมา เราบ่รู้ว่ามันสิร้ายแรงส่ำใด ยามนี้แม่นยามฤดูหนาวเนาะค่ะเนาะ เอ่อ เชื้อไวรัสมันสิมายามหนาวนี่ อากาศเย็นๆเนาะค่ะ เราคนที่อายุหลายแล้วอายุสูงผู้เฒ่าผู้แก่เนาะค่ะ แรงแรงต้านทานมันบ่หลาย เราก็ต้องเก็บตัวอยู่ในบ้าน เพราะว่าเราบ่มีภูมิต้านทานหลาย คันเป็นแล้วมันก็ยากเนาะค่ะเนาะ ปัวยากว่าซั้นไป เราบ่แข็งแรงเท่าเอ่อเด็กเล็กเด็กน้อย นี่ค่ะ เบิ่งบ่มีผู้มีคน บ้านเมือง ผู้ใดอยู่บ้านก็อยู่แต่ในบ้านเนาะค่ะ เป็นจั่งซี้แล้ว <coughs> บ้านเรานี่ อากาศดีอยู่มื้อนี้มีแดด เดี๋ยวไปทางนั้นก็มีภูเขาเนาะค่ะ นี่ก็เรือนใกล้เคียงบ่มีรถจักคันคือสิบ่มีไผอยู่บ้านไปลาไปการเบิด อันนี้ก็หน้าบ้านเราดอกไม้ก็บ่งามดอกค่ะยามนี้มันอากาศหนาว ต้นไม้แห้งแล้งไปเบิด ดีแต่ว่าบ่มีสโนว์ลง ข้างบ้านเราก็มีดอกกุหลาบเนาะค่ะ ดอกกุหลาบ ดอกไม้ ฮอดยามสปริงยามซัมเมอร์นี่งาม มีแต่ดอกไม้ นี่ล่ะค่ะ หน้าบ้านเรา มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง Circle, come on, let's go. ไปบัดนี้สิพาอันนี้ก็เป็นชิงช้านั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะ อากาศเย็นๆเขาก็มานั่งเล่นแล้วก็มี เป็นตั่งนั่งแบบยาวเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่มีหยังให้เบิ่งบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังมาเด้อหมาน้อยออกไปห้องน้ำเข้ามาก็แม่นห้องรับแขกเนาะค่ะ นี่มันห้องรับแขกเรา <coughs> ทางนี้ก็สิมีฮ้านพระ แล้วก็รูปต้นคริสต์มาสนี่ก็บ่ทันได้เอาเมี้ยน คิดว่าสิปะไว้นี่จนฮอดคริสต์มาสปีหน้าเนาะค่ะ Come on, Circle, come on, let's go. นี่ก็คันไดขึ้นถึงเฮือนเนาะค่ะ Come on, come on, come in, come on, come on, I'm going. หม้องนี้ก็แม่นหม้องไว้ขวดไวน์เนาะค่ะ No, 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 come here. You not go anymore, okay? เว้านำหมาน้อย เพิ่นอยากออกไปอีก นี่ก็คันไดขึ้น นี่ก็ห้องหม้องกินข้าวเนาะค่ะเนาะโต๊ะกินข้าว อันนี้ก็เป็นเรือนครัว kitchen แล้วก็มีห้องน้ำอยู่นี่เนาะค่ะ ห้องน้ำอยู่ตารางมีห้องหนึ่ง อันนี้เป็นห้องซักเครื่อง ห้องซักเครื่อง แล้วก็นี่มันชั้นไว้สบู่ซักเครื่อง อันนี้มันห้องน้ำ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเฮาเนาะ ห้องน้ำนี่อยู่ตารางเฮามีห้องน้ำสามห้อง อยู่เทิงสองอาบน้ำได้ อันนี้ก็เป็นกะลา หม่องนี้มันสำหรับรถลูกชายจอดเพิ่นไปการ อันนี้รถของเฮา อันนี้ก็ประตูออกกะลาไปข้างบ้าน ไปนี่เฮาสิไปเบิ่งหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ เว้ย <laughs> หลานสาวมายืนหยอกอยู่นี่ <laughs> ตื่นเวิดเว้ย โอ้ จอบมา หลังบ้านเฮาก็บ่มีหยังเด้อค่ะ เพราะว่าอากาศหนาวยามนี้ ไม่ยังก็บ่งามแห้งเบิดตายเบิด มึงดูนี่ มีแต่กลาง อันนี้ก็ ดอกไม้ แล้วก็ซุ้มนั่งเล่นของเฮา นี่ก็ดอกไม้ เดี๋ยวฮอดยามซัมเมอร์ก็สิงามเด้ แล้วก็มีต้นมะเขือ ต้นมะเขือนี่มีหลายต้นอยู่ บ่ตาย แต่ว่ายามนี้เนาะมันก็ บ่เป็น หน่วยเป็นหมาก ทางนี้ก็มัน หม้องเอ่อ น้ำให้นกกิน ต้นมะนาว มีต้นมะนาวมีหน่วยอยู่ ห้าหกหน่วย คือสิสิบนี่แหละ ต้นนี้บ่มีหน่วย นี่ก็ต้นอ่า โหระพาแห้งแล้วเด้ เป็นดอก บ่มีหยังงามให้เบิ่งเด้อ อันนี้ก็ต้นมะกะถิน โอ้ บ่ตายเนาะ ใบยังเขียวอยู่แหม ใหญ่ไวขนาด นี่ก็ต้นดอก มะลิ ต้นดอกกุหลาบ อันนี้ก็ซุ้มนั่งเล่นเนาะค่ะ โต๊ะตั่งนั่งเล่น ยามร้อน ยามใดก็ได้ มีอ่า มีต้นอ่า กระบองเพชร นี่ ต้นกระบองเพชร อื้องามงามต้นนี้กำลังใหญ่สิได้เปลี่ยนกระถางอีก อันนี้ของแท้เด้อค่ะ นี่ใหญ่เต็มกระถางแล้วคุณ อือ สิได้ซอกกระถางใหม่มาเปลี่ยน อันนี้คือกัน ต้นไม้เฮายามนี้มันบ่งามค่ะ ก็พามาเบิ่งหลังบ้านเฮา อันนี้ก็แม่นกระถางนี่กำลังใหญ่กำลังงามอันนี้ ต้นขี้หูดเฮา ต้นกล้วยก็บ่งามบ่ใหญ่จักเทื่อ จักสิเฮ็ดจั่งใด เนาะ มีผักคาวทอง กำลังปลง ผักน้ำก็มี มีต้นขี้หูดสามต้น ยามนี้มีแต่กลาง บ่มีต้นหยังงามเด้อค่ะเด้อ อันนี้มันฤดูกาล ยามหนาว มีแต่กระถาง กับกลางไม้ <laughs> ก็พามาเบิ่งมาชม ความแห้งแล้ง ของต้นไม้แต่บ่ตายเด้อ ต้นบักเผ็ดข่อยนี่ก็หน่วยดกอยู่ เดี๋ยวนี้บ่มีละ ต้นบักเลน อืม ต้นหางจระเข้ นี่ งามงามเจ้าเบิ่งดูนี่ บ่ได้ตัดจักเทื่อ เพราะว่าบ่สู้ได้ออกมาข้างนอก มันหนาวหลายมื้อนี้ไคแลบ่หนาวปานใด ต้นหมากสีดาหั้นยังบ่เป็นหน่วย ปลูกหลายปีแล้ว บ่เห็นหมากเห็นหน่วยจักเทื่อ นี่ก็แม่นมีสองต้น อันนี้ก็หม้อง สำหรับ เด็กน้อยสำหรับลาน จัมปิ้งสำหรับกระโดดออกกำลังกาย อันนี้ก็ โต๊ะตั้งนั่ง บ่มีหยัง หมดอันสิเบิ่งแล้ว เท่านี้เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ บ่มีหยังงามๆให้เบิ่ง สิปลูกหยังก็บ่กล้าปลูกย้านตายยามหนาว นี่ค่ะ ไคแต่ต้นอันนี้เนาะยังเป็นดอกอยู่ แล้วก็โต๊ะ คลิปนี้ก็ขอลาเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่เด้อคลิปต่อไป เข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบใจเด้อจ้า บ๊ายบาย